สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธานะครับสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันอังคารที่ 9 เมษายนนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับมีชกกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเป็นศึก 2 4U บวกเพชรยินดีนะครับคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูนะครับโดยเฉพาะด้านของคู่เอกนั้นครับถือว่าเป็นการนะครับชิงแชมป์นะครับระหว่างทางจากัวเจอกับทางธีรพงศ์นะครับ ส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นคิวด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับรับมือกับทางครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแกร่งจากประเทศเยอรมันนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือนะครับกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแกร่งประเทศอังกฤษนะครับซึ่งมีการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับจากผมเมธานั้นนะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ช่อง 2 4U ให้ก่อนนะครับช่วงแรกส่วนช่วงที่2นั้นท่านสามารถติดตามได้ครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์นะครับฟุตบอลนะครับต่างประเทศนะครับจากผมนะครับมวยหูเมธานะครับอ่ะในด้านของรายละเอียดเกี่ยวกับในด้านของมวยวันนี้และฟุตบอลวันนี้ผมเมธาก็แจ้งให้ทาง FC นะครับที่ติดตามผมเมธาเจ็ดสีได้รับทราบกันไปแล้วนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็นช่องทางนะครับ Instagram เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธา4ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับขอฝากไว้นะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่วงแรกกันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้ครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเป็นศึก 2 4U บวกเพชรยินดีนะครับราคาเรทเปิดมาดังนี้นะครับคู่ที่1นะครับในด้านของวันนี้ครับราคาเรทครับเปิดมาดังนี้นะครับคู่ที่1ครับก็ราคาเรทครับเปิดในด้านของทางเจ้านะครับมุมแดงนะครับก็คือทางเจ้านะครับ วันชนะนะครับล่าสุดนี้นะครับขยับมามุมน้ำเงินแล้วครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับคู่ที่2เพชรอีสาน 11-8 คู่ที่3นะครับศิลธรรมนะครับ ต่อรองคู่ที่4จากกัว54กับไปด้านของราคาเลทครับมวยวันนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตส่วนหลังถ่ายทอดสดครับราคาเลทมีดังนี้คู่ที่1สิงห์ทองน้อย54คู่ที่3ครับปลอยเงิน19คู่ที่ต่อมานะครับฤทธิ์ไกลนะครับเสมอและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับเทพมังกร54นะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองกับช่อง 2 4U วันนี้กันเลยนะครับ คู่แรกเป็นการเจอกันกับระหว่างทางวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่แรกเจอกันทางเจ้าวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ105 ปอนด์กับวายุน้อยลดไป 0.9 ส่วนทางเจ้าวันชนะนี่ก็ลดไป 0.8 นะครับทางวายุน้อยครับเป็นมวยเพศฝีมือครับไอคิดสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งต่อทางเจ้าวันชนะเป็นมวยเพศเปิดเกมเดินชนนะครับบูสู้ดียัน5ยกลำหักลำโค่นหมัดเท้าเข่าศอกแรงทุกลูกมวยคู่นี้ครับเลทเปิดนะครับล่าสุดนี่เสมอทางเจ้าวันชนะส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบทางเจ้าวันชนะนะครับชอบความหนักความแรงครับไปด้านของอาวุธนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับต้นๆรุ่นนับรุ่นนอกได้คู่ที่1ครับเข้าทางวันชนะก่อนนะครับคู่ที่1เข้าทางวันชนะก่อนมีราคาดีๆโต๊ดบางทุนกิน2ข้างกับไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่องถูวันนี้คู่แรกผมชอบทางวันชนะนะครับคู่ที่2ครับเหนือพยัคฆ์นะครับพุทธประชาชื่นเจอกับทางเจ้าเพชรอีสานกับปอสถานเมืองมวยคู่นี้มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับมุมแดงนะครับทางเจ้าเหนือพยัคฆ์นี่มาน้ำหนักนะครับ 43.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางเจ้าเพชรอีสานมาน้ำหนักนะครับ 143.7 ลดไป 0.7 นะครับในด้านของมวยคู่นี้ครับราคาเรทครับเปิดในด้านของทางเจ้านะครับ มุมแดงครับล่าสุดนี่เรทเปิดทางเจ้าฝ่าย แดงนะครับเป็นต่อนะครับในด้านของมวยคู่นี้ครับทางเจ้าฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเพศครับอาวุธมวยนะครับครบเครื่องหลากหลายนะครับดักเตะดักถีบเก่งนะครับวงนอกจัดจ้านนะครับวงในไล่แขนดีนะครับแต่ในของทางเจ้านะครับมุมน้ำเงินนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมวยประเภทครับฝีมือครับไอคิสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีเช่นกันมวยคู่นี้นะครับราคาเลทครับถือว่าข้ามไปข้ามมาแล้วเมื่อตอนเช้านี่ราคาเลทเปิดเสมอแดงครับตอนนี้ข้ามมาทางเพชรอีสานนะครับเป็นตอนที่ราคา 11.8 แล้วครับไปด้านของมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับผมยังรักยังชอบทางเจ้าเพชรอีสานครับไปด้านของมวยคู่ที่2วันนี้นะครับเลทข้ามมาทางเพชรอีสานแล้วนะครับไปด้านของมวยคู่นี้ผมชอบทางเพชรอีสานนะครับไปด้านของมวยคู่ที่2วันนี้นะครับ คู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าครับ รุ่งเรืองเล็กนะครับนุ่มนิ่ม TN วันนี้เจอกับทางเจ้าศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ121 ปอนด์นะครับมุมแดงรุ่งเรืองเล็กลดไป1ปอนด์ทางเจ้าศิลธรรมลดน้ำหนักเป็น 1.3 นะครับมวยคู่นี้ครับราคาเลทเปิดทางนะครับศิลธรรมครับเป็นต่อที่ราคาเสมอนะครับทางรุ่งเรืองเล็กนะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนดีต่อทางเจ้าศิลธรรมนะครับเป็นมวยเพศสูงยาวใหญ่ครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับสูงยาวเข่าดีเช่นกันมวยคู่นี้นะครับถือว่าคู่ขี้สูสีครับแต่ในด้านของสีเสื้อน้ำเลี้ยงต้องยกให้ทางเจ้ารุ่งเรืองเล็กในย่านหลังๆนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีครับราคาเลทเปิดเสมอศิลธรรมนะครับส่วนตัวผมเมธาให้ลงทุนลองที่ทางเจ้ารุ่งเรืองเล็กนะครับนุ่มนิ่ม TN กับด้านของมวยคู่ที่3วันนี้นะครับและคู่เอกวันนี้ครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างทางจากัวจักรยานมวยไทยเจอกับทางธีรพงษ์ไกรศิริบ็อกซิ่งยิมมวยคู่นี้ครับเจอกันในพิกัด114 ปอนด์นะครับทางจากัวนี่ก็มาเท่าพิกัดกับส่วนทางเจ้า ธีรพงศ์นะครับไกรศิริบ็อกซิ่งยิมนี่มาลดไป 0.9 มวยคู่นี้เลยเปิดทางจากัวเป็นต่อที่ราคา 5-4 นะครับมวยคู่นี้เคยใช้กันบริการกันมาทางเจ้าจากัวเป็นฝ่ายชนะวันนั้นผมก็อยู่ด้วยครับการชกวันนั้นนะครับวันนั้นนี่ 1-2 นี่วัวธีรพงศ์ทำได้ดีนะครับแต่ว่าแรงไปปลายมีปัญหาวันนี้นี่มาเจออีกครั้งหนึ่งครับชกที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้และเวทนี้นี่ผมดูว่าธีรพงศ์นะครับไม่เสียเปรียบกับในด้านของการชกวันนี้ครับมวยคู่ที่4วันนี้ให้ลองกับที่ทางธีรพงศ์ไกรศิริบ็อกซิ่งยิมให้ลองที่ทางธีรพงศ์ไกรศิริบ็อกซิ่งยิมกับด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง 2 4 อยู่วันนี้ทั้ง4คู่อ่ะทวนให้ทราบอีกครั้งนะครับคู่แรกวันนี้ผมชอบทางวันชนะนะครับผมชอบทางวันชนะเข้าก่อนครับลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับคู่ที่2ผมชอบทางเพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับคู่ที่3นะครับต่อมาครับผมชอบมวยรองรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN นะครับดวงค่ายกำลังแรงกำลังดีที่สำคัญนะครับเข่าแลกกันแบบนี้รุ่งเรืองเล็กไม่กลัวและคู่ที่4ครับวันนี้ครับผมชอบมวยรองธีรพงศ์ไกรศิริบ็อกซิ่งยิมนะครับชกที่เวทีมวยช่องโทนครับและที่สำคัญนะครับเคยแพ้มาก็จริงแต่วันนั้นผมดูอยู่นะวันนั้นนะครับมวยคู่นี้เนี่ยอยากให้ลงทุนลองที่ทางเจ้าธีรพงศ์นะครับผมว่าในด้านของวันนี้มีสิทธิ์สูงที่จะแก้มือได้ครับในด้านของวันที่4รักตีตัวมวยรักมวยชอบจากผมมวยถูเมธานะครับส่วนในด้านของหลังถ่ายทอดสดหลังถ่ายทอดสดนี่ผมชอบทางเจ้าพลอยเงินตัวที่1นะครับและตัวที่2เทพมังกรครับหลังถ่ายทอดสดทางเจ้าพลอยเงินกับทางเจ้าเทพมังกรครับหลังถ่ายทอดสดนะครับชอบทางพลอยเงินกับทางเทพมังกรนะครับอ่ะกลับไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับช่อง 2 4 U วันนี้นะครับทั้ง2ช่วงผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลให้แล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงที่2นะครับเรามาเจอกันใหม่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลเจอกับทางบาเยิร์นและอีกหนึ่งคู่นะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวเจอกับทางครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปด้านของวันนี้ผมเมธาจบการไลฟ์สดช่วงแรกก่อนนะครับช่วงที่2เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ